ตอนนี้ค่ะชอบมากเพราะว่าก็ค่อนข้างแบบธรรมชาติไม่ได้พุ่งเกินค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกแพรนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตจมูกที่ทำมาครบ 3 เดือนค่ะ ก็คุณหมออ่ะเอาจริงๆแนะนำค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็
ค่ะ
แนะนำอย่างละเอียดมากก็บอกว่าจมูกแพรค่ะ เนื่องจากว่ามีฮัมแล้วก็ หนังค่อนข้างบางอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องทำ open ค่ะเพื่อที่คุณหมอจะได้ดูโครงสร้างได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ดูจากคุณหมอแล้วก็จากที่การที่คุณหมอพูดแล้วก็ไปดูประวัติคุณหมอมาก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ เพราะว่าคุณหมอค่ะจบเฉพาะทางมา ซึ่งอันเนี้ยแพรพูดจริงว่า concern มาก ก็ไปศึกษาแล้วก็เห็นว่าคุณหมอจบเฉพาะทางมาเลย
อืม
ซึ่งบางคลินิกอะเท่าที่เพื่อนๆก็มีเมาส์มาบางที่ก็คือแบบเหมือนกับคุณหมอไม่ได้จบเฉพาะทางมาด้วยซ้ำอะไรแบบนี้แพรก็เลยโอเคตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตก็ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ จริง ๆ รู้สึกว่าทุกอย่างอะผ่านไปไวมากเหมือนหลับไปแป๊บเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ตื่นมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยก็คือมีจมูกใหม่มาแล้ว ตอนนี้ค่ะชอบมากเพราะว่าเนื่องจาก brief คุณหมอแหละว่าอยากได้แบบธรรมชาติ ซึ่งจริงๆตอนนี้ออกมาก็คือยังไม่รัดแกนแบบเต็มที่ 100%เลยแพรชอบมากแล้วค่ะ ก็ค่อนข้างแบบธรรมชาติไม่ได้พุ่งเกินค่ะ แบบหันหน้าตรงก็ไม่ได้ดูแบบพุ่งจนเกินไปค่ะ ไม่เจ็บบวมน้อยแถมยังปลอดภัยค่ะ เรื่องศัลยกรรมแพรไว้ใจต้องที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ